สวัสดีค่ะท่านนักธุรกิจที่รักทุกท่านนะคะวันนี้ก็คงเป็นหัวข้อที่ต้องเรียกว่าเป็นการเกริ่นเพื่อเตรียมความพร้อมในงานครบรอบ สิบเก้า ปีของเราเมื่อไหร่คะ นะคะ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นวันที่เราลงทุนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาทเพื่อใครคะ เพื่อทุกท่านนะคะนะคะงานนี้เจ้าของกิจการของกิฟฟารีนทุกท่านต้องไม่พลาดนะคะแล้วก็พาคนมาร่วมงานเยอะๆเพียงแต่ในส่วนของการบรรยายในวันนี้เนี่ยหมออยากจะเล่าว่าหมอมีแรงบันดาลใจอะไรนะคะจากการจากการเชิญนะคะคุณบุญเกียรติโชควัฒนาเนี่ยมาร่วมเสวนาในวันนั้นทุกๆครั้งที่กิฟฟารีนมีงานใหญ่ปีละสองครั้งนั่นนะคะเราจะมี part หนึ่งที่นักธุรกิจกิฟฟารีนให้ความสนใจมากเลยคือเรื่องของการเสวนาซึ่งเราจะเชิญนะคะนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับต้นๆของประเทศเนี่ยมาร่วมให้เกียรตินะคะเป็นผู้ที่ให้ความรู้และให้แนวทางกับพวกเรานะคะคราวที่แล้วทุกคนชื่นชมกับคุณบรรทูลล่ำซำนะคะกับแนวคิดนะคะแล้วก็ครั้งก่อนๆก็มีอีกหลายๆท่านแต่คราวนี้นะคะหมออยากให้พวกเรามองนิดนึงนะคะถ้าวันนี้ได้อ่านข่าวฮัลโหลได้อ่านข่าวบ้างหรือเปล่าคะ ข่าวนี้นะมันมีตั้งแต่ข่าวชาวบ้านข่าวในประเทศข่าวนอกประเทศข่าวต่างประเทศอ่านบ้างหรือเปล่าคะ วันนี้เนี่ยตอนนี้วันวันหนึ่งเนี่ยหมอมีไลน์กลุ่มของพวกท่านเนี่ยนะคะไม่รู้กี่สิบกลุ่มแล้วหมอได้ทำสถิติหมอว่าหมอน่าจะได้รางวัลจาก ไลน์ นะคะก็คือว่าวันหนึ่งเนี่ยหมอมีไลน์เข้าประมาณ แปดพัน ไลน์นะคะ เยอะไหม ต้องกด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 บางคนบางทีเวลาหมอพิมพ์ไม่ทันหมอก็พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกไม่มีเวลาดูเพราะต้องรีบกดพลืดกดพลืดกดพลืด หมอก็เพิ่งส่งไลน์ไปทุกห้องนะคะเรื่องของการสอนของครูเวียดนามกับนักเรียนเวียดนามได้อ่านไหมคะ หลายคนได้อ่านนะคะไหนใครได้อ่านไลน์ของหมอยกมือขึ้น เฮ้ยแฟนคลับเยอะเหมือนกันห้องนี้นะคะ อ่านแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ท่านฟังก่อนคร่าวๆก่อนจะเข้าเรื่องนี้นะคะหมอถามว่าไลน์เนี่ยเขาบอกว่า มาดูวิธีการที่ครูเวียดนามสอนเด็กน่าสนใจจริงๆวันวันหนึ่งเนี่ยเขาจะให้การบ้านเด็กไป สาม สี่ ห้า ข้อ คือหมายความว่านอกเหนือจากวิชาเลขวิชานี่โน่นนั่นแล้วเนี่ยเขาจะให้การบ้านคงเป็นครูประจำชั้นให้และเด็กเนี่ยต้องกลับมาตอบครูทุกวันการบ้านนั้นได้แก่ข้อที่หนึ่งวันนี้กลับไปเขียนว่าเราได้ทำอะไรเพื่อเป็นการช่วยงานคุณพ่อคุณแม่บ้าง ข้อที่สองเขียนมาวันนี้เราได้ทำความดีต่อคนอื่นอะไรบ้าง สองข้อนะสองข้อนี้เขาสอนเด็กให้เป็นคนดีใช่ไหม ข้อที่สาม วันนี้ในชุมชนของเรามีอะไรแปลกใหม่หรือมีข่าวอะไรน่าสนใจบ้าง ชุมชนแล้วนะ ข้อที่สี่ วันนี้ในประเทศของเรามีข่าวอะไรน่าสนใจบ้าง และข้อสุดท้าย วันนี้ในโลกของเรามีข่าวอะไรน่าสนใจบ้าง ท่านรู้ไหมสอนตั้งแต่เด็กประถมอ่ะ แล้วต้องส่งการบ้านเนี่ยทุกวัน หมายความว่าต้องกลับไปช่วยงานพ่อแม่เพื่อจะกลับมาบอกครูได้ใช่ไหม ข้อที่สองนี่ต้องกลับไปทำความดีอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อวันนี้จะได้กลับมาเขียนใช่ไหม วันที่สามต้องมองไปรอบๆ ตอนนี้หมู่บ้านเราเกิดอะไรขึ้น ท่อประปาแตกเขาเข้ามาทำถนนใหม่ อันนี้คือข่าวใช่ไหม วันนี้เขากำลังจะมีทำบุญวัดนั้นวัดนี้ เขากำลังเรี่ยรายเงินในโน่นนี่ หามาไปหามา แล้วก็ต้องไปดูว่าประเทศเราในประเทศเวียดนามของเขาเนี่ย วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจมั่งเกิดอะไรขึ้นบ้างนู่นนี่นั่น คือถ้าเด็กเล็กก็คงจะตอบแบบง่ายๆ เด็กโตก็ต้องพูดเรื่องค่าของเงินค่าของอะไรเป็นใช่ไหมคะ และท้ายที่สุดวันนี้โลกนี้เกิดอะไรขึ้น เด็กเวียดนามตอบได้หมดเลยว่าตอนนี้ในโลกนี้เกิดภาวะวิกฤตอะไร ประเทศอะไรเกิดอะไรขึ้น รัสเซียเกิดอะไรขึ้น สวิสฟรังเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับยูโร เกิดอะไรขึ้นกับค่าน้ำมัน ท่านฟังแล้วท่านหนาวไหมคะ ฮัลโหล มันฟังแล้วดีไปหมด หนาวไหมคะ หนาวเพราะอะไร หนาวเพราะมันไม่ใช่บ้านเรา ใช่ไหมคะ ถ้าลองคิดสิว่าเขาสอนเด็กของเขาอย่างเงี้ย ปลูกฝังตั้งแต่เด็กจนโตอย่างเงี้ย ท่านว่าโตมาเด็กพวกนี้เก่งไหม เก่งเด็ดๆเลยนะ แล้วเราล่ะ นะคะ นี่คือสิ่งที่วันนี้หมอย้อนกลับมาคิดนะคะว่าวันนี้เนี่ยหน้าที่ของพวกเราในฐานะเจ้าของบริษัทลูกในกิฟฟารีนเนี่ย ท่านก็ต้องมีหน้าที่สร้างทายาทของเครือข่ายค่ะ ทายาทของเครือข่ายท่านเนี่ยไม่ใช่แค่ทายาทที่เป็นลูกเราเท่านั้น แน่นอนลูกเราเป็นทายาทของเราใช่ไหมคะ แต่ทายาทของท่านจริงๆก็คือคนที่เดินตามมาในเครือข่าย downline ทุกๆคนด้วย การถ่ายทอดเคล็ดลับของธุรกิจเครือข่ายคือการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ให้เขาคิดอย่างเรา พูดอย่างเรา ทำงานอย่างเรา และมีหัวใจอย่างเรา ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอว่าท่านน่ะต้องมาฟังเสวนาวันที่ สิบห้า กุมภาค่ะ เพราะว่าตระกูลโชควัฒนาเนี่ยเป็นอะไรที่หมอเนี่ยแสนจะภูมิใจนะคะนะคะ เพราะว่าเป็นตระกูลหนึ่งของประเทศไทยของคนไทยที่เขาประสบความสำเร็จมากมายมาหลายชั่วอายุคน ทำไมโชควัฒนาจึงถ่ายทอดความสำเร็จจากรุ่นสู่รุ่นได้ เคล็ดลับอันนี้หมอว่าบางครั้งเนี่ยนะคะ คนเราเนี่ยนะคะไม่รอบรู้ไปสักทุกเรื่อง แต่การที่เราเรียนรู้ความสำเร็จของคนอื่น วิถีแห่งความสำเร็จของคนอื่น วิธีคิดแห่งความสำเร็จของคนอื่นเนี่ยบางครั้งมันกลับเอามาปรับมาจูนให้เป็นวิธีคิดของเราได้นะคะนะคะ หมอจะพูดอย่างไรความรู้ของหมอก็มีแค่กรอบประสบการณ์ของตัวหมอเอง แต่หมออยากให้พวกเรานะคะได้รู้จักประสบการณ์ของคนที่เก่งระดับแนวหน้าของประเทศ และท่านลองเอามาประยุกต์นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ดอกเตอร์เทียมโชควัฒนาหรือเจ้าสัวเทียมที่เราพูดกันเนี่ยมีแนวคิดหลายๆอย่างที่มันบอกเลยว่า วิธีคิดของท่านทำให้คนในตระกูลของท่านเป็นคนพิเศษจริงๆนะคะ ซึ่งการคิดแบบนี้เป็นการถ่ายทอดที่ตัวท่านเองก็สามารถถ่ายทอดให้คนเป็นลูกเป็นหลานได้ ให้คนในเครือข่ายได้ไม่ยากเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ คุณบุญเกียรติโชควัฒนาเป็นคนร่าเริงนะคะ และท่านเป็นคนคุยสนุก และท่านเป็นคนรวบรวมคำสอนของคุณพ่อ เอามาให้พวกเราได้อ่านกันในไลน์อ่านกันในเฟซเยอะแยะไปหมด ใครอ่านแล้วบ้างขอดูมือค่ะ เฮ้ยไปไหนกันหมด อ่านอยู่สามคนเนี่ยนะ พูดจริงพูดเล่น และใครเคยฟังหมอบรรยายเรื่องนี้หกสิบข้อของเจ้าสัวเทียมไปแล้วบ้าง กรุณายกมือค่ะ ใครยัง โหพอกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมอจะไปเร็วๆนะ ตกลงไหมคะ ใครฟังแล้วฟังทนฟังอีกทีไหวไหมไหวนะนะคะ หมอชอบเพราะว่าหมอคิดว่าทั้งหมดทุกข้อของดรเทียมเนี่ยมัน cover ทุกข้อจริงๆของการถ่ายทอดที่ทำให้ลูกของเราทั้งลูกจริง ทั้งลูกทีม ทั้ง downline เติบโตมาเป็นคนที่ทั้งเป็นคนดี และทั้งเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้นะคะ แต่ว่า หกสิบ ข้อนี้เป็นเป็นน้ำจิ้มนะคะ ต้องมาฟังตัวจริงพูดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ เขาโตมาหลายชั่วอายุคน สินค้าของเขาเป็นที่รู้จักกันทั้งประเทศมากมายนะคะ ดรเทียมโชควัฒนานะคะ นี่คือรูปของท่านนะคะ รูปของท่าน และคนที่จะมาถ่ายทอดนะคะ แนวคิดที่วันนี้คุณคุณบุญเกียรติถ่ายทอดมาจากดรเทียม คุณบุญเกียรติก็คงถ่ายทอดอย่างนี้ไปยังลูกหลานของท่านเองเช่นเดียวกัน แล้วท่านก็ให้เกียรตินะคะ ที่จะมาถ่ายทอดให้พวกเราชาวกิฟฟารีนฟังด้วยนะคะ อะไรเป็นเคล็ดลับแสนล้านของเครือสหพัฒน์นะคะ คำสอนอันนี้เขาวนเวียนอยู่ หกสิบ ข้อค่ะนะคะ หมอไปเร็วๆนะคะ เพราะหลายท่านฟังแล้ว แต่หมอชอบทุกข้อเลยค่ะ ข้อแรกเขาบอกว่า ลูกจงจำไว้ การไม่ต่อสู้ในบางกรณี เป็นวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าการต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย เห็นไหม แรกๆสอนปุ๊บ เขาไม่ได้บอกให้ลูกเขาเนี่ยชนไปหมดทุกอย่างนะ ชนข้างฝาไปหมดนะ เขาสอนว่าบางอย่างให้สู้ บางอย่างก็ถอย ตัวหมอเองทำ Giffarine มา สิบเก้า ปี หมอรู้ว่าข้อนี้จริง ตัวหมอเองบางอย่างหมอก็สู้ บางอย่างรู้ว่ามันไม่ใช่ หมอก็ถอยค่ะ นะคะ ตัวท่านก็เหมือนกัน วิธีการดูแล downline ถ้ามาตรงนี้แล้วคิดว่ามันใช่ แต่ถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จ ลองปรับวิธีบ้างก็ได้ จริงไหมคะ สอง ลูกจงอย่าเลือกของที่ชอบด้วยความอยากของลูก แต่ให้เลือกด้วยสติปัญญาและพิจารณาถึงประโยชน์และโทษของมันซะก่อนนะคะ คนรวยขนาดนี้ยังสอนลูกเนี่ยไม่ให้เลือกซื้อหรือเลือกเอาอะไรตามใจชอบ แต่ให้มีสติและไตร่ตรองก่อน ข้อที่สาม อันนี้สำคัญนะคะ หมอก็สอนลูกหมออย่างนี้นะนะคะ ลูกจงอย่าโกรธคนไม่ดี ความจริงคนทุกคนก็อยากเป็นคนดีเหมือนกัน เพียงแต่เขาไม่เข้าใจว่าอะไรมันเป็นความดี อะไรมันเป็นความไม่ดี บางครั้งเนี่ยคนที่ไม่ดีกับเรา แล้วเราอยากโกรธ มาก มีวิธีหักโกรธได้วิธีเดียวนะคะ คือเปลี่ยนความโกรธเป็นความสงสารค่ะ เข้าใจไหมคะ พ่อเขาถึงสอนลูกเขาแบบนี้ไง เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ คนเราจะมีชีวิตอยู่และสร้างธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ ถ้าในหัวใจอ่ะมันร้อนรุ่มแล้วไม่มีความสุขค่ะ นะคะ เขาก็ยังกำลังสอนลูกเขาให้มีหัวใจที่มีความสุข เพราะฉะนั้นอย่าไปโกรธใคร เพราะถ้าโกรธแล้วมันไม่มีสติ สติแตก เคยโกรธคนแล้วสติแตกไหมนะคะ ไม่มีอันทำอะไรโมโหทั้งวันจริงไหมคะ เขาอย่าโกรธ เขาบอกคนทุกคนมันอยากดีทั้งนั้นแหละ แต่มันแยกแยะไม่ได้ ให้เปลี่ยนเป็นสงสารแทนนะคะ ลูกจะตำหนิติเตียนใคร ให้ดูตัวเองซะก่อน ไม่งั้นเขาจะย้อนว่าเราได้ เขารู้ค่ะว่าลูกเขาเป็นเจ้าคนนายคนแน่ ลูกเขาโตเป็นเจ้าของกิจการแน่ ลูกเขาโตเป็นคนที่ต้องดูแลลูกน้องเยอะแยะแน่ แต่เขาสอนลูกเขาว่าจะว่าใครอ่ะให้ดูตัวเองก่อนว่าเราดีหรือยัง ข้อห้าดีมากนะคะ ลูกจะเห็นว่าผู้ที่มีสัมมาคารวะจะพบแต่ความเจริญ การอ่อนน้อมเป็นคุณสมบัติของสุภาพบุรุษ การยกมือไหว้คนอื่นได้ คือการทำลายตัวกูและของกู จริงไหมคะ คือทำลายอัตตาไง คนเราถ้ามีอัตตาแรงเนี่ย มันเป็นไดมอนด์แกรนไม่ได้หรอก ฮัลโหลจริงป่ะคะ จริงไหม พอสักพักก็ทะเลาะกับ downline ตัวเองหมด อัตตาแรง จริงไหมดังนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าให้มีสัมมาคารวะ หมอย้ำกับทุกท่านเสมอนะคะ ว่านี่คือข้อ ข้อความจริงค่ะ คนเราเนี่ยยิ่งสูงยิ่งต้องอ่อนโยนลงนะคะ เวลาที่พายุมาเนี่ย ต้นไม้มันโค่นหมดทั้งป่า เหลือแต่ต้นหลิวต้นเดียว เพราะอะไรต้นหลิวมันลู่ลมได้นะคะ เพราะฉะนั้นความอ่อนโยนและมีสัมมาคารวะสำคัญ อันนี้หมอก็อยากให้ท่านศึกษานะคะ เอาไว้สอนลูกที่บ้านก็ได้นะ ลูกพึงเป็นคนแข็งแรง แต่ไม่แข็งกระด้าง แข็งแรงทั้งสุขภาพ แข็งแรงทั้งจิตใจ ลูกพึงเป็นคนเรียบง่าย แต่อย่ามักง่าย ลูกพึงเป็นคนอ่อนโยน แต่อย่าอ่อนแอค่ะ ทำได้ไหม อ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอนะคะ เออ อันนี้หมอพูดกับท่านเยอะแยะหลายๆหนมากเลย พอดีเจอว่าท่านก็คิดเหมือนกับหมอเหมือนกันนะคะ ลูกควรแคล่วคล่องว่องไว เพราะมันเป็นปัจจัยของความก้าวหน้า คนทำอะไรช้าๆมันเป็นยังไง คนเนี่ยจะเป็นผู้นำในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เดินช้าๆ สวัสดีค่ะนักธุรกิจทุกคน เออ วันนี้หมอก็ไม่ค่อยสบาย เป็นยังไงกันบ้าง ค่อยเป็นค่อยไปนะ รอดไหม รอดไหม ไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนจะประสบความสำเร็จเนี่ย มัน มันมาตั้งแต่ปากตาวิธีพูด สุภาพ สุขภาพนะคะ คล่องว่องไว น้ำหนักก็ต้องอย่าเยอะนะ เพราะถ้าน้ำหนักเยอะมันไปเร็วไม่ได้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็สอนว่าเราต้องเป็นคนแคล่วคล่องว่องไว เขาบอกว่าเงินทองที่ลูกมียิ่งใช้ก็ยิ่งหมด แต่ปัญญาที่ลูกหาได้ยิ่งใช้ก็ยิ่งเพิ่มพูน จริงไหมนะคะ อันนี้แกสอนลูกดีมากเลยนะ ถ้าลูกทำเด่นจะถูกคนเขม่นและสมน้ำหน้า ลูกจะพลาดท่าลงมาเพราะความอยากเด่นอยากดัง เขาสอนลูกเขาให้อ่อนน้อมแต่ไม่เบ่งนะนะคะ ลูกจงจำไว้ว่าเงินทองเป็นของนอกกายพ่อแม่สุขใจเมื่อพี่น้องรักกันท่านเจ้าสัวเทียมสอนแบบนี้เพราะว่าท่านมีลูกหลายคน เมื่อไหร่พี่น้องตีกันพ่อแม่ไม่มีความสุขอะใช่ไหมใช่ไหมคะ ลูกจงอ่อนอ่อนผ่อนผ่อนตามลูกจงโอนอ่อนผ่อนตามอย่างฉลาดและสุขุมการพ่ายแพ้ด้วยศิลปะดีกว่าการชนะด้วยอารมณ์นะคะ ฮัลโหลจริงไหมคะ อันนี้เห็นในชีวิตครอบครัวนะคะ สามีภรรยาทะเลาะกันเนี่ยนะคะ การเอาชนะไม่ได้หมายความว่าจะชนะนะ ยอมแพ้ด้วยศิลปะดีกว่าชนะด้วยอารมณ์ชัดไหมชัดไหม ใช่เพราะฉะนั้นกับคนอื่นที่ไม่ใช่สามีภรรยาก็เช่นเดียวกันจริงไหมคะบางครั้งเถียงกันนะมันจะได้อะไรนอกจากความสะใจไปเจอผู้มุ่งหวังอ่ะเขาบอก Giffarine ไม่ดีเราบอกดีไอ้นั่นดีกว่าเราบอกไม่ใช่ตีไปตีมาเอาชนะแต่ว่าไม่ได้คนมาถูกไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นให้ให้โอนอ่อนผ่อนตามนะคะเขาบอกว่าความกล้าหาญต้องประกอบไปด้วยสติปัญญาถ้าลูกกล้าโดยไม่มีสติปัญญาเขาเรียกว่าคนบ้าบินค่ะ เห็นไหมสอนดีๆเนาะนะคะ